A R T art ศิลปะ art คือ จินตนาการ อยู่เหนือเหตุและผลและไม่ต้องการการเข้าใจ ฟังแล้วงงไหมงงครับเพราะมันเป็น art art มันเข้าใจไม่ได้ art แต่ art เนี่ย อืมจะอธิบายยังไงดีเพราะมันยากอยู่นะเรื่องนี้ คงจื้อสมัยราชวงศ์ฮั่นกล่าวไว้ว่าหวังเจียงเข่ยตงหม่งเหมียวคือ โอละหรือโอหรือหรืออาละเวคือ หรือแปลเป็นไทยว่าอาร์ตมิใช่ดวงดาวที่พราวแสง ใช่ร้อนแรงดังแสงอาทิตย์ส่องนี่เพิ่งแต่งเลยนะเนี่ย สิ่งที่เหมือนอาร์ตที่สุดก็คือผู้หญิงครับ เต็มไปด้วยจินตนาการ อยู่เหนือเหตุและผล และไม่ต้องการการเข้าใจ
คือไอ้ปัญหากินอะไรเนี่ยอะไรก็ได้เนี่ยกินอะไรผมว่าแม่งเป็นปัญหาหลักเลยอะยิ่งอยู่ด้วยกันนานๆนะก็ยิ่งทะเลาะกันอยู่กันหลายมื้อก็ทะเลาะกันหลายมื้อ บางครั้งผมคิดเลยกูจะเอาตัวรอดจากชีวิตอย่างนี้ยังไงวะเนี่ยอ๋อแปลงฟ้าส่งมาแล้วเซียมซีแม่งเลย ทำเซียมซีใส่กระบอกไม้ไผ่ มึงเขียนเลย ร้านที่มึงชอบ ใส่มาเป็นเลยไม้ไผ่ใส่มาเอาเลยร้านที่มึงชอบอาหารทุกชาติเลยมาฝรั่งเศสอิตาเลียนนู่นนี่นู่นนี่มาใส่มา ตัวเองวันนี้กินอะไรกันดีมึงเขย่า มึงเขย่าเลย แล้วตกมาอะไรมึงต้องกินอันนั้นด้วยนะ สมมุติเจาะแจ๊ะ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 ตัวเองช่วยก็จับได้ไหม กูไม่อยากยุ่ง มึงอธิษฐานไปคนเดียวเลยแล้วกันเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะเจาะแจ๊ะแผลดสมมุติหล่นมาอันหนึ่ง ลูกชิ้นหัวนม คุณคิดว่าอาร์ตตัวแม่เขาจะพูดว่ายังไง ตัวเองเขาขออีกทีไม่ได้เหรอ
ผู้หญิงนี่แหละครับอาร์ตตัวแม่ อาร์ตตัวแม่ อุดมครับ จบก่อนสี่ทุ่ม เสร็จๆได้ไหมครับเกินเวลาทางโรงเขาปรับ ขอจบการแสดงแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ฝันเถอะมึงปรับกูมีจ่ายทำไม
รู้ไหมวันนี้มันอะไร อย่ามีปากเสียงกับอาร์ต อย่าไปเถียงกับอาร์ต โตมาจนป่านนี้ไม่เคยเถียงชนะเลย ทำไมก็ไม่รู้เหตุก็มีผลก็มีถูกแน่ๆเถียงเถียงไปเหมือนจะชนะสุดท้ายแม่งพลิกกลับมาชนะเราเฉยเลย มันเพราะอะไรก็ไม่รู้ มีอย่างเดียวที่จะหยุดอาร์ตตัวแม่ได้นะครับ มันเป็นเป็นยันครับ มันจะเขียนว่า S A L E เซล มียันนี้เท่านั้นที่หยุดเขาได้ไม่ว่าเขาจะเดินอยู่ไหนเดินอยู่ แม่งป้ายเซลก็ตัวไม่ใหญ่มากนะต่อให้กูแดงๆเหลือบนิดนึงปั๊บหยุด กูได้กลิ่นมันแล้ว กูขอเข้าไปดมดอมมันหน่อยมันเซลอะไรก็ตามกูขอได้ไปจับไปเลือกไปคุยไปแคะไปแงะ ถ้ามึงไม่ให้เขาเลี้ยวเข้าไปเนี่ยคืนนี้มึงเจอหมีตัวหนึ่งนอนบ่นอยู่ที่บ้าน ถ้าเพื่อนกูได้ของชิ้นนี้ไปแล้วมันมาอวดกูแล้วกูไม่ได้นะมึงตายคือคือรสนิยมพวกอาร์ตตัวแม่นี่นะ กูไม่ใช้ของถูกของกระจอกของถูกกูไม่ใช้กูชอบใช้ของแพง ที่ลดราคา มึงลดหลอกๆก็ได้กูมีความสุขทางใจ เวลากูได้เข้าไปอยู่ในดงของเซลล์แล้วเหมือนขากูอยู่บนกระทะทองแดงมันเหยียบไม่ติดพื้นมันเหมือนในดงดอกไม้ สวัสดีครับ เปิดไฟห้องหน่อยแล้วราตรีสวัสดิ์ครับ สี่ชั่วโมงสิบนาที ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ สามชั่วโมงสามสิบแปดนาทีผมมีความสุขมากเลยครับขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากราตรีสวัสดิ์นะครับปลอดภัยครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับสี่ชั่วโมงสองนาทีแม่เจ้า เปิดไฟห้องหน่อยเปิดไฟห้องหน่อย ราตรีสวัสดิ์ครับขอบคุณมาก ราตรีสวัสดิ์ครั ห้าชั่วโมงหกนาที ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ ชื่นใจมากครับ บัตรพันหนึ่งด้วยนะโทษทีไม่ได้ขึ้นไปแรงไม่มีแก่แล้ว สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะบอกสิ่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในใจนะครับ ห้าปีที่ผ่านมานะครับขอกลั่นเป็นคำพูดหนึ่งประโยคบอกกับทุกคนตรงนี้ว่า ลำปางหนาวมาก